พี่เอาไงดีอะขายของไม่ได้เลยวันนี้สักองค์เลย
สวัสดีครับ
เงียบมากแล้วเนี่ย
เอาไงดี
เดี๋ยวต้องหาลูกค้ามัน บอยบอย บอยพระแท้
โอ้แกไม่เล่นหรอก
เล่นลองดูดิเผื่อเขาเล่น ต้องเล่นหลายๆสายดิ เอ้าคุณบอย อ้าว
อ้าวสวัสดีครับพี่เอ๋สวัสดีครับพี่จ่า
เดี๋ยวคุณบอย ได้พระยังวันนี้
โหพี่หาของยากมากเลยวันนี้
เหรอ
จริงหาของยาก
เออ เอานี้ไปละเอานี้ไปลองลองดู
มีอะไรครับ เอาอีกแล้ว
หลวงพ่อเกษม
เฮ้ยพี่บอยเขาไม่เล่นหรอก
เล่นโอ้โหเขาเล่นเขาหลายสายอยู่แล้ว
ก็พ่อเกษมผมไม่รู้ราคาเลยอ่ะพี่จ่า
ครับ
จริงอันนี้ไม่ค่อยรู้ราคาเลยนะ
อันเนี้ยซื้อไปมีกินแน่นอน แบ่งให้คุณแบง
พี่บอยเขาไม่เล่นหรอก
เล่นสิซื้ออยู่แล้ว
เป็นท้าวเวสนะพี่
เอาเอาราคาเลยไหมราคาข้ามไป
อ๋อ รา
ข้ามข้ามที่ราคา
ที่ราคาเลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
เลยดีกว่า
เอาห้าหมื่นแล้วกัน
เฮ้ยเปิดถูกจังพี่มันจะขาดทุนแล้วนะ
เอาก็แบ่ง ไม่เป็นไรก็แบ่งกันก็มีถั่วขาดทุนบ้างกำไรบ้างไง
เหรอ
อันนี้แบ่งแล้วเหรอพี่
แบ่งแบ่งครับ ห้าหมื่น
ลดไม่ได้เลยเหรอครับ
ลดไม่ได้เลยเน็ตเลยนี่แบ่งแล้วคนอื่นแพงกว่านี้
ชิ้นแรกเลยนะพี่นี่วันนี้
ครับคนอื่นขายแพงกว่านี้
เดินหาตั้งนาน
โอ้พี่มันจะขาดทุนเอานะ
อ้าว
เอาง่ามีกินแน่นอน
สักสี่หมื่นไม่ได้เลยครับ
เอา
โอ้พี่ห้าหมื่นนี่ก็ขาดทุนแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่จ๋า
ถือว่าแบ่งเลยนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะพี่บอยเอาพี่ไม่ใช่สายพี่พี่เก็บไว้ดีกว่า
ท้าวเวส โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้ของเลยวันนี้ขอเดี๋ยวเผื่อมีกำไร
เหรอ
เผื่อพี่เอแบ่งมาแล้วยังไงก็ต้องนี่
อ๋อ
เอางี้พี่เอห้าหมื่นน้องโอนนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเงินสดมาเลยเงินเงินสดอยู่ตู้
อ๋อได้ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งมันเลขบัญชีให้
โอเค ได้ครับพี่เอขอบคุณมากพี่จ๋าขอบคุณมากครับส่งเลขบัญชีให้นะพี่นะ
ครับ ครับได้
โอเคครับ
กำไรมีกินแน่นอน
ขายขาดทุนตลอดเลยพี่อะ
โอเคโอเคครับ
ขาดทุนอะไรก็แบ่งเข้าไปสิ
เก็บละ
เป็นแสนสองแล้วกัน
ได้แบ่งพี่จ่ากับ
ขอแสนเอ็ดแล้วกันได้ไหมพี่
พี่เอมานะครับเราจะมาขายกันนะครับ
เนี่ยไป
ขายให้พี่เนียมลำปางว่าราคาจะได้เหมือนที่แกพูดจริงเปล่า
เดี๋ยวผมโอนให้แล้วกันนะครับ โอเคโอเค สวัสดีครับพี่บอยมีอะไรรับใช้ครับ
สวัสดีครับพี่พี่เนียมผมมีท้าวเวสอ้าว เฮียหลับอีกแล้วเหรอ
เฮียมาถึงก็หลับเลยพี่
อ้าวไปอดหลับอดนอนที่ไหนมานี่ผมมีนี่มาแบ่งครับ
อุ้ยเกษม
ผมก็ไม่ค่อยรู้ราคานะ
สภาพสวยๆอ่ะ ขายออกประมาณหมื่นแปด
อืมหมื่นแปดเองเหรอพี่สวยนะ
หมื่นแปดครับ อันนี้ยันสวยนิดนึง พี่เอาเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ยซื้อมาห้าหมื่นเลยพี่
โอ้ย ผมซื้อได้หมื่นห้าจริงพี่สภาพนี้ ตึงๆแล้วหมื่นห้ากับสภาพพระ
หมื่นห้า
อืม
เอาเป็นว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าผิดเป็นครูก็หมื่นห้าผมเอาแล้วกันผมเชื่อใจพี่เนมไม่เป็นไร
ได้นะพี่ โอเคได้ได้ครับพี่
ก็ถือว่าขาดทุนไปโหเอ้ยผิดที่ไว้ใจ
อืม
ไม่น่าไว้ใจเลย
เดี๋ยวเอา เอาตังค์สดแล้วกันนะครับ
เออ แย่อยู่ซ่อมอีกเท่าไหร่วะเนี่ย ซ่อมอีกเท่าไหร่วะเนี่ย
นับดูอีกทีครับพี่
ได้ครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ซ่อมเยอะนะผมซื้อมาผิดราคาเพราะเนี่ย
ไม่จริงมั้งพี่
เก้าสิบเอ็ดสองสาม ผิดที่ไว้ใจไม่น่า